ว้าว เก็บเห็ดปวกทุกคน ว้าว สวยงาม
อ่ะเอาเลยไหม
ว้าว
ขึ้นไปเทิงขึ้นทางหาเห็ดหัว ดอนแสบ ตกน้องใจ ไปป้ามึงพาไป
เอา <laughs> ไม่กูปลาเลยนะ
บ่แค่นี้นะหูอยู่ แต่ว่าไปนี่
อืมบ่ได้เบิดซับ
เราไปชุดกับหน้าผาหวน
เย้ออกเลย
ใช่คือกูฮู้ บ่คัดไปทางหลังกูบ่ฮู้ ทางทางน้องอันซุ่มบ่ก่อมึงว่านะกูจะโปะย่านลง
อาชูมันก็ออกเนี่ยชู แต่อีหยังพอเฮ็ด ห้าดอก
กูก็เงิดอยู่ชู
ว่าง แม่ออก
กูหาเฮามาที่บ่เห็น
มาทางนี้แหละมันสิฮอดมันทะเลวี
มึงเอาเลยหนึ่ง
เออ
ตีนเห็ด
อ่ะดอกงามถ้าผมบอกอะไรสิ มีดเอามีดอีเวนต์แน่
เว้ยมันนำแหวนเนี่ยเดี๋ยวนะกระตา แหวนแบบกี่บ่แหวน
บ่
อีเวนต์จะเข้ามาเห็นเก็บ
เฮ็ดบ่แฟดขัวอะไรเฮ็ดแต่ออกแทนแม่เพิ่นน่ะอยากมานะคันได้เฮ็ดน่ะ
โอ้เห็ดหัก
ของเราบ่มีไผ
อกสูน
ก็เฮ็ดหาก็ออกเขา แฟด
อ้ากูเห็นก็สิแล้วนะย่างไปเลย
เอ้าขุดดิ จักเที่ยวเลย
เอ้ ยม่วนเด้ม่วนมือเด้ แกงใส่ผักติ้วขมนะ
โอ้ป้าสูอันนี้ดอกใหญ่สู
เอาไว้ให้หมู่จีมเด้อจุ่มหนึ่ง
แม่น
นะ ว้าว
แหวนในตีนโตแถวนั้น นางนั่น
เช็ดพึ่ง
อันนี้เองที่ทีมเองเด้ออันนี้เด้อ
นางผารถมันจีมแล้วอีไปจีมมันเอง
ดอกนี้เองก็สิทีมเองเด้อนี่
ป้าเหล็กกูไปทางไปให้ตีนมันเมื่อจังเด็ดเนาะ
เมื่อจากดี
เด็ดๆเนาะ
ให้ตีนมันสง่าผ่าเผยเมื่อเฮือนนะ
ดอกนะแวน
อืม
ข้างตีนตัวนะอีเละสิเหยียบ
ว้าว ว้าว
แค่นี้แล้วกูบอกเขาขึ้นมาหาฮีเขามา
ว้าว โคตร
อ๋อ
ว้าวว้าวว้าว
เราคุยจิหล่อปลาเลยคุยจิหล่อตอนนี้จะไปคุดไหม
ว้าว
บ่ให้แหวนจีบอ่ะ อีเพิ่งเว้นแท่นี้ได้ดอกหน่อยเอาแล้ว
ยังอยู่ในคุมอยู่เอา
ไม่ใช่ละกูบ่เห็น
เอาลงสีลงประเทศนั้นนั่น
เออกูว่ากูเห็นอยู่นี่
ว้าวทุกคน
เดี๋ยวแก อีห่านี่
เห็ดปวก
ได้รู้แบบนี้สูมันเลย
โอ้ดอก
มองอีเล่ขี้เหยียบนี่
เอาแค่ดอกบนนี้เป็นมันแค่
อีแวนนะบอกไม่ได้ฟังอีแวน
อีเละอีแอีแหวนได้อยู่ในวันในตีนมัน
ว้าว
นายชายหูอยู่
แวนทั้งด่าทั้งก้นนะแวน ป้าที่
แป๊บนึง
เหยียบหมุนหมุนเลยจ้ะแพท
นี่นี่นี่แพท
มึงจะเคลื่อนย่าอีแวนกูถีบมึง
<laughs> ด่าหมู
ส่งให้อีมอสเบิ่งได้เนาะ
ว้าว
แต่แค่ตีนไปบ่ซ้มันคือ
โคตรม่วนเลยเว้ย
แวนจะป้าไปหมองเก่าเพื่อมันจะบอก
เออ บอกก็อยากได้แผลได้กินอ่ะห้าบุรุษห้า
บักเล่เหยียบมึงเนี่ยอีแวนมึงเป็นน้ำบักเล่เหยียบ
จะเกลียจะเว้นและจุ่มกันอยู่นะฮะนะ
ว้าวเดี๋ยวบักไงช่วยบักเล่เหยียบ
อ่า
<laughs> จะได้ดิ
อุ้ยห่ามือเสียฮักเกาะ
มันเดมันเดมันเด
เศร้าเมื่อยอยู่แบบถู
<laughs> นี่เฮ้ยป้าดอกยังไงโอ้เพชร เพชร
เคยที่เราก็คือจิต
เพชร
จนคานไป
ท้ายบอกไม่ใช่เอา
<laughs> ว้าวเพชรเพชรว้าว ว้าว ป้าขายยังไงเลยเฮ้ย ป้า อุ้ย
เห็นอยู่บ่เลย
บนเก่าแค่แบบว่ามันยังขนมาวิทย์ครับ
อ้าวตัว
ว่ากลัวมันลายนั่นแหละเนาะ
เออ มันยังโบวิดเลย ยังโบวิดดิน
<laughs> ติ้มเลย <laughs> ป้า
แหวนนะคุ้มนะเอาไปด้วยแหวนดอกบานมัน อืม
ยังโบวิดดินเลยสงสัยป้า
ว้าว
ฮะกูจะเบิ่งอ่ะฮะ
<laughs>
เอ้าคิดอะไรแล้ว นะฮะในมือแหวนนะแตกเป็นเถอะอยู่
อืม
ว้าว
กูบอกมันนะก็เอาแหวนครับดอกงามๆนะแพทเนาะ
ออนซอนเด
ดอกใหญ่
ฟ้ากูยากไปพุ่นแล้วก็แล้ว
<laughs>
มาเสียชื่อเสียเสียงบ่ได้เฮ็ด
เฮ้ย กูว่ากูเหยียบเห็ดแต่ไม่หักปอกปอก
เขาก็ได้หลายอยู่เดะสู
<laughs> ด่ามันก็ได้ย้อนมันได้แหละ
กำลังจมว่าบ่ได้เฮ็ดบ่แพท
<laughs>
อุ้ยเอาไปใส่กระตา
กูก็บ่กินแล้วกูสิหยอกกูบ่กิน
บ่มึงก็คือสิบ่หยอกสินะจริงจัง
ว้าว ว้าว สวยงาม
อ่ะเอาได้ไหม
ว้าว หากมัน ว้าว
ไปแต่มันสิลามไปถีบเนี่ยสู
มันก็ออกบ่ไกลกันแต่ว่าหากต้องมีบ่มันออกไกลกันอยู่ มันก็บ่แม่นสิ้มีแต่แถวนี้
อู ขา ขายาวเลยนะ
แต่บ่รู้ว่ามันสิออกตอนใดมื้อใดก็บ่จัก
ว้าว เก็บเห็ดปวกทุกคน คักหลาย คักหลาย
ขายได้เป็นแสนปลายไปเลย
โอ้
โอ้
ของมีคุณค่าต้อง
ว้าวอันนี้ดอกงาม
ของมีคุณค่าต้องกินให้ <laughs> ทางในกระตาความ
<laughs>
เฮ็ดมีคุณของของมีค่าเราต้องกินให้มันคุ้มค่า ไม่ต้องขายเออนี่แฟตดอกนี่มันออกมาเรียนกันมาหั้นแหล้ว
อ่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะ ดอกนี้ทำไมไม่เอา
ไม่เห็น